ทำอะไรครับ
ตุกตัก
รถตักรถตักทำไมคันน้อยแต่
หน่อย
คันน้อยคันใหญ่อยู่ไหน คันใหญ่อยู่ไหนรถตัก
เอ้า ตุกตักไง
ไหนอยู่ไหน
มา
ลืมเอามา
มาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดีๆก้มหัวลุงด้วยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบอก
ชื่อไอ้พอกครับ
บอก
มันคือรถอะไรครับ
บอกบอก
รถบก
บอก โอ๊ย
โอ้โอ้รถบกหลังคาก็แตกอุ้มมา วิ่งล้มหลังคาแตก โอ้ยมีแต่รถมือสองนะครับเล่นไปเล่นมาก็เปื้อนหมดแล้ว
เร็วหลุม หลุม เว้ย
อุ้ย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 รถเป็นไรรถเป็นไร รถเป็นไร
หลุม หลุม
รถล้ม
หลุม หลุมเร็วหลุมหลุม หลุม หลุมหลุม
ลงหลุม หลุมอยู่ไหน
หลุมนี้
หลุมนี่
หลุม อุ้ยลูก
อุ้ยอุ้ยรูอะไร
ลูลู
รูอะไรรูอะไร
ลู
รูงู ดูสิ
ลู
ใช่รูงูไหมดูสิ
หายแล้ว
หายแล้วอ้าวรูหาย
หาย หาย ตับดิบ บุกบุกบุก โอ้ย อากู อากู อากีอากี ตุ๊ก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 
โอ้บดไปแล้วนะครับบดไปแล้วนะครับปูนบู
บู
น
บู
โอ้โห โอ้โหรถบกไม่มีคนขับน้องพอขับเองนะครับ รถบดหลังคาแตกครับ โอ้โหรถบกมือสอง
เอา นี่
โอ้โหบด โอ้โห
ถอยไป
ถอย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 ไปรถบดถอยไปถอยถอย ถอยหน่อยถอยหน่อยถอย
ถอย ถอยไป
ไปไป
ถอยไป ตุ๊กตุ๊กเร็ว ตุ๊ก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 เร็ว
จุกจุกจุก น้องพออยากได้รถอะไรครับ
ตุ๊ก
รถตัก
ตุ๊กได้
อยากได้รถตักคันใหญ่ใช่ไหมครับ
นี่
คันไหน
บุ๊ก
รถบก
บุ๊ก โย ยาบาบา
ครับ
แม่
ครับ
ดูดิ
ดูที่โอ้รถบกยกล้อ โอ้รถบกยกล้อ
เอ้า เอาเย่แล้ว ไหน
รู รูอะไร
รู้แม่
รูอะไรเนี่ย
งู
งู
ไม่ได้
ไม่ใช่ รูอะไรครับ
ดูนู โอ้ยแม่
ครับ
แม่โจ้ แม่
ครับ
ดูโย่
โอ้ระเบิดยกล้อ
จุ่มแม่
โอ้โอ้คว่ำไปแล้วนะครับ รถคว่ำไปแล้วนะครับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยน้องไอพอดด้วย ช่วยน้องไอพอดด้วยครับ วีวอ โอ้ยโอ้ยรถติดรถติดรถติดอีกแล้วนะครับรถติดอีกแล้วครับ รถติดนะครับรถติดนะครับ
จุบกบก
ติดบกติดครับโอ้โห ติดลมแล้วครับติดลมแล้วครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
ช่วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วย ช่วย
รถตักช่วยด้วยรถตักช่วยด้วยตักคันเล็กช่วยด้วย
อะไร อะไร
รถตักครับ
ครับ
ครับ
อะไรอ่ะ
รถตักอันเล็ก
เล็ก
ครับ
ตก ตกบกไหน
รถบกติดครับ
ดีแก้ว
ครับ อือ
บุ้ม อุ้ย
เอาขุดออกขุดออกขุดออก
บุ้มก็ โอ้ย เล่เย่ หลุมหลุม ช่วยด้วย เออ เออ ช่วย หลุม หลุมเร็ว ดิมดิม ดิม
โอ้โหโอ้โหทำอะไรนี่ครับทำอะไร
ลุกบก
โอ้ลูกบกช่วยลูกบกโอ้ช่วยลูกบกขึ้นขึ้นโอ้ได้ไหมเนี่ยได้ไหม
ได้ได้ ได้แล้ว
ได้แล้ว
อือ
อืด
อือ
อืด
อือ
โอ้โหโอ้โหได้ด้วยครับได้ไหมได้ไหมไม่ได้
แล้วแล้ว
โอ้
แล้วได้ได้
ได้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  อุ้ย ไอพ่อบายบายกอง
บ๊ายบาย
บายบายเดี๋ยวให้น้องไอพอดเล่นก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้องไอพอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
ครับ บ๊ายบาย